สวัสดีสมาชิกตำรารถทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางตำรารถนะครับ ก็จะมาทำการรีวิวเกี่ยวกับร้านขายอะไหล่นะครับ เป็นพวกอะไหล่มือสองต่างๆเลยนะครับ ก็จะมี กันชนหน้ากระจังหน้านะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะครับลิ้นหน้าลิ้นหลังนะครับรวมไปถึงพวกแม็กต่างๆนะครับ ก็วันนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับที่จะไม่ได้ดูรถมือสองนะครับ ก็จะเป็นอะไหล่มือสองแทนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็น EP ที่1นะครับเกี่ยวกับการรีวิวอะไหล่มือสองนะฮะ พอดีผมเนี่ยมีความต้องการอยากได้กันชนหน้านะครับที่เป็นตัว Isuzu All New นะครับเป็น D-MAX นะครับก็พอดีมันแตกครับก็อยากจะหาที่มันตรงรุ่นนะครับแล้วก็ไม่อยากสั่งศูนย์ด้วย ในเมื่อตรงนี้ก็เป็นของแท้เหมือนกันก็พยายามเลือกชิ้นงานที่มัน โอเคนะครับแล้วก็ไปทำไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพื่อแบบ save ค่าใช้จ่ายเนาะผมก็เลยมองว่าตรงนี้เนี่ยไหนๆก็มาแล้วก็เลยเอามาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกัน เพื่อเอาไว้เป็น ทางเลือกนะครับในการเลือกซื้ออะไหล่เหล่านี้นะครับ เอาไว้ใช้นะครับ
โอเคฮะ หลังจากมาถึงเนาะเดินเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเจอ เหมือนสุสาน เป็นเหมือนสุสานซากนะ แต่จริง ๆ มันมีถ้าทางฝั่งที่ผม ถ่ายอยู่ตรงนี้เนี่ยที่มองอยู่นะครับ มันก็จะเป็นพวกสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตข้างนะครับ หน้าหลังอะไรเงี้ยปนๆกันอยู่นะ แล้วก็พวกไฟ หน้าไฟท้ายต่างๆ แล้วก็เศษกันชนเก่าเนาะ ก็จะมีอันที่ใช้ได้บ้างนะครับ แล้วก็ใช้ไม่ได้บ้างนะครับ ทางถ้าทางซีกนี้นะ มันมีแบบใช้ได้กับใช้ไม่ได้นะ ก็ต้อง ถ้าทางฝั่งนี้ก็คือเหมือนกับว่า ต้องใช้ความสามารถนะ ในการเลือก อ๋อ ตรงนั้นผมเจอชิ้นหนึ่งแล้วครับ rare item นะฮะเป็นไฟท้ายนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช่ไอตัวที่ผมตามหาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรอะกระจังหน้านะครับ กระจังหน้า รุ่นต่างๆนะครับก็จะมีมิตซูบิชิ โตโยต้าฮอนด้านะครับรวมไปถึงแม็กด้วยนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับ ที่นี่ราคา ถูกมากนะครับ ราคาถูกมาก ตรงนี้มีอะไรบ้างอีซูซุนะครับ เยอะนะครับ มันมีรุ่นย่อยเยอะมากนะครับ ตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าเรามีแบบเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ เฮ้ยชี้ไปเลยว่าตัวนี้มันเป็นของรุ่นอะไรแน่อะไรเงี้ยครับ มันน่าค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะมีรุ่นย่อยเยอะมาก แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่มีข้อมูลถ้าเป็นโตโยต้านะ ประเภทนี้เนี่ยเขาจะ รอยน็อตลงได้เลยนะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับ แต่บางอันก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมอย่างนี้มี sub tank ด้วยนะครับมี sub tank ทั้งซีกนี้นะ เยอะมากนะครับที่นี่นะครับมันเป็นเหมือนสุสานนะครับสุสานของ rare item นะครับ ก็บางชิ้นนะครับทางเจ้าของก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราถูกใจนะครับ เดินมาหยิบเดินมาชี้เอาเลยนะครับเจ้าอันนี้บางทีเจ้าของก็ไม่รู้ด้วยครับว่าเขาตกตัวว่าที่ร้านเนี่ยเขามีหรือไม่มีนะบางที <laughs> เป็นประจำนะเจ้าของก็ติดเมา ทางนี้ก็จะเป็นพวกทางด้านกระจังหน้าทั้งหมดเลยนะครับ นะก็จะสุดประมาณตรงนี้เลยนะครับกระจังหน้า โอ้โหค่อนข้างแรนะ ชิ้นนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสมาชิกอ๋อตรงนี้มีแตกนะครับแตกนิดนึง แต่ตรงนี้ก็น่าจะพอจะซ่อมได้อยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูทางฝั่งนี้ครับทางฝั่งนี้นะครับก็จะไกลๆหน่อยก็ มองไปเห็นนี่ก็จะเป็นแบบพวก กันชนนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพวกกันชนทั้งหมดเลย ทางซีกนี้ ไม่ใช่นะจะเป็นรถเก๋งนะ คันทางซีกนี้ โอ้ ผมก็ต้องตามหานะภารกิจ all new all new หากเพื่อนๆสมาชิกนะครับท่านไหนนะครับดูแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยให้ผมมาดูนะมารีวิวอยากได้ชิ้นนั้นชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวทางร้านนะครับเขามีบริการ ส่งให้ด้วยนะครับมีการส่งทางไปรษณีย์หรือว่า ขนส่งนะครับมีทีมงานขนส่งนะครับของทางร้านอยู่นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ โอ้ทางด้านแม็กนี้ก็ ของ Toyota ผมไม่แน่ใจรุ่นนะครับไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่นะครับตรงนี้ สวยนะครับค่อนข้างใหม่นะครับหลายชิ้นเลย นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็แวะมาดูได้นะครับแต่ว่า ร้านก็จะอยู่ในหลืบนิดนึงนะครับแบบซุ่มอยู่นะฮะ ทางนี้ไม่ใช่นะ ทางนี้ไม่มี ทางด้านนี้ ก็ ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวมาดูแถวนี้กัน โอ้แถวนี้สีค่อนข้างสดใหม่เลยนะครับโอ้ มีอะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวดูก่อน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวนี้มันเป็นกันชนของยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ เนี่ยนะฮะตัวนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิก ค่อนข้างใหม่เลยนะครับตัวนี้ถ้าใครมีข้อมูลนะครับคอมเมนต์แนะนำได้นะครับใต้คลิปเหมือนเดิมเลย ยังไม่เจอ All New นะ ช่องนี้ ไม่ใช่ All New นะครับยังไม่มี All New เดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่งกัน ช่องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้เป็นกันชนรุ่นอะไรครับเนี่ย <laughs> มันยาวดีเหลือเกินอันนี้ ดูจากทางฝั่งนี้นะครับก็ยังไม่เจอเนาะ ช่องนี้ ไม่เจอนะเดี๋ยว ช่องนี้นะผมนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ช่องละเหลืออีก1 2 3 4 5โอ้โหเหลืออีกเป็น 20-30 อ่ะนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเบรกไว้ก่อนตามหาตัว All New ก่อนนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่า <laughs> All New กันชนหน้า All New ตัวสูงกับตัวเตี้ยไม่เหมือนกันนะ <laughs> ต้องให้พี่เจ้าของแกพามาดู โอเคผมมาเจอแล้ว คือจริงๆอะผมเดินผ่านไปนะครับนี่แหละฮะคือแถวแรกๆนะครับตอนที่ผมเดินมาดูนะครับผมก็ไม่ได้สังเกตนะฮะ <laughs> นี่เดี๋ยวนะ คือจริงๆนะครับตัว All New เนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะครับเป็นความรู้ใหม่พอสมควรเลยสำหรับ All New Isuzu คือมันมี ความต่างนะครับ ของกันชน ซึ่งผม เอาตรงๆนะ ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้วันนี้แหละฮะ เฮียแกเพิ่งมาบอกผมเมื่อกี้นะครับ ว่าตัวสูงกับตัวเตี้ยต่างกันนะครับผมสังเกตเห็นแล้วว่ามันต่างกันยังไงถ้ามองเผินๆนี่ดูไม่ออกนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ1 2 3ตัวนี้นะฮะเนี่ย3ตัวนี้ จะเป็นตัวสูงนะครับ3ชิ้นนี้นะครับ1 2นะครับแล้วก็3นี่ นะครับจะเป็นตัวสูง นะครับแล้วก็ตั้งแต่ตัวนี้ไปเลยนะครับตรงนี้ไปเลยนะครับไปถึง ตรงช่วงทางด้านนั้นเลยนะครับจะเป็นอันที่ ต่อจากอันดำไปนะครับ2อัน นั้นก็จะเป็น โอ้เลยไปอีกเลยครับตรงถึงตรงนู้นเลยนู่นเลยนะครับแถวนี้นะครับเป็น All New ทั้งหมดเลยนะครับแถวนี้ นะครับก็จะมีแยกระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูงนะครับซึ่งตัวเตี้ยเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะมากนะครับส่วนตัวสูงก็ อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงมาดูว่าความต่างก็คืออะไรเนาะ นี่นะครับถ้าเป็นตัวสูง เพื่อนสมาชิกจะสังเกตเห็นนะครับตรงนี้ เห็นได้ว่ามัน นี่นะฮะ ตรงปลายนะครับคือทุกอย่างนะครับรูน็อตนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกันหมดเลยจะมีตรงปลายนะครับสังเกตดูตรงปลายถ้าเป็นตัวสูงนะครับปลายมันจะงุ้มเข้านะครับปลายมันจะงุ้มเข้ามาทางซีกนี้นิดนึงนะครับแต่ นะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยปลายจะบานออก <laughs> ประมาณนี้นะนี่สูงนี่ต่ำ ต่ำนะครับจะบานออกไปนะครับกันชนนะครับเนี่ยตรงนี้จะบานออกไป บานออกไปอย่างนี้รูปไปอย่างนี้นะฮะ ส่วน ถ้าเป็นตัวสูงมันจะมาอย่างนี้แล้วก็หักเข้าเนาะ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามันเป็นอย่างนี้เอาละทีนี้ ก็มาเลือกชิ้นงานกันนะครับตรงนี้ นะครับจากที่ผมลอง เดินดูนะครับครบทุกอันแล้วนะครับปรากฏว่านะครับมีชิ้นหนึ่งนะครับที่ สมบูรณ์ที่สุดก็คือ ไม่มีแตกนะครับแล้วก็ ไม่มีร้าวด้วยนะครับต้องทั้งซีกนี้นะครับสามชิ้นนี้นะครับที่ดูดีที่สุดแล้วนะครับทั้งแถวนี้นะครับหมายถึงสีประมาณนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปบอกแกนะครับว่าเอาชิ้นนี้เดี๋ยวแกจะดำเนินการจัดส่งให้นะครับทางไปรษณีย์นะครับผมก็ไม่ยากครับแกก็คุยง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปลองต่อรองราคาดูนะครับไปเดี๋ยวลองไปคุยกับแกดูครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะพอดีเดินผ่านมาเห็นนะฮะ ว่าเขาคืออะไรทำไมถึงแยกออกมาอยู่อย่างนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอแกนะครับตอนนี้แกเหมือนกับออกไปซื้อเชื้อเพลิงนะครับ <laughs> มาเติมร่างกายยังไม่ได้พูดคุยต่อรองกันต้องรออีกสักพักนึง
ครับก็หลังจากต่อรองพูดคุยแล้วผมก็ได้กันชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าโอเคครับทางเจ้าของก็ยอมลดราคามาให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าอย่างนั้นหากเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อพูดคุยเข้ามาได้ผ่านทางช่องก็ได้นะครับเพราะว่า ทางร้านนี้ก็ กดติดตามนะครับก็อยู่ในช่องตำรารถเหมือนกันนะครับผมก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับส่วนคลิปหน้านะครับ กะว่านะครับกะว่าจะไปรีวิวนะครับเกี่ยวกับพวกอะไหล่ที่เป็นเครื่องยนต์นะครับหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะครับเอามาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันเนื่องด้วยผมกำลังอยากได้หม้อน้ำมือ2นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ Isuzu มือ2อีก1ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับหากเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับอยากให้ไปรีวิวอะไรนะครับอะไหล่ตัวไหนนะครับก็กดคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ